โรคพืชที่มาพร้อมกับหน้าฝนครับแล้วบอกได้ว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงมากเกษตรกรหลายคนล้มไม่เป็นท่านะครับหนึ่งครับโรคเน่าคอดินโรคนี้สุดๆแล้วครับเกษตรกรหลายคนเจอและเจอง่ายมากสังเกตง่ายๆครับพืชจะเหี่ยวเฉาแล้วลำต้นตรงคอดินเนี่ยจะเน่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับมักเกิดกับต้นกล้าที่อยู่ในแปลงเพาะนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าในดินมีเชื้อราสูงครับโรคที่สองที่มาพร้อมกับหน้าฝนโรคไหม้ในข้าวครับใครทำนาอยู่มักจะเจอโรคนี้นะครับใบเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับลูกตาครับเป็นรอยไหม้อยู่ผลเสียของมันก็คือผลผลิตของคุณจะลดฮวบเลยครับอาจจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะถ้าเจอโรคนี้เข้าไปโรคที่สามสำคัญมากโรคราน้ำค้างครับสังเกตที่ใบของพืชนะครับใบพืชจะซีดมากและใต้ใบจะมีราขึ้นอยู่ระบาดเร็วในไหนระบาดเร็วในผักกินใบครับเช่นเห็นชัดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งหรือว่าคะน้าอันนี้จะเห็นได้ชัดมากสี่ครับโรคเหี่ยวเขียวพบในตระกูลมะเขือทั้งหลายครับมะเขือเทศมะเขือยาวมะเขือพวงคือสังเกตง่ายๆตอนกลางวันเนี่ยใบมันจะเหี่ยวเห็นได้ชัดเลยครับแล้วมันค่อยกลับมาตั้งตรงในตอนกลางคืนลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะไปไม่รอดครับเห็นว่าเหมือนจะตายแลไม่ตายแหละสุดท้ายตายเกลี้ยงครับถ้าคุณอยากแก้ปัญหาโรคพืชที่ผมกล่าวมาทั้งสี่ข้อนี้ผมขอแนะนำผมขอแนะนำรักไร่ฟอร์มูล่าวันนะครับตัวนี้คือสาร hybrid solution ครับช่วยอะไรบ้างช่วยป้องกันโรคที่กล่าวมาครับโรคเน่าคอดินแก้ไขได้ครับโดยเฉพาะใครก็ตามที่ทำสวนส้มตัวนี้ใช้ได้ดีแบบเห็นผลเลยครับที่อยู่ในมือผมปริมาณหนึ่งลิตรนะครับตอนนี้เราจะขายที่ TikTok พูนยั่งยืนและใน Facebook และในช่องทางอื่นๆแล้วนะครับให้กับจุลินทรีย์ Power ไฟว์ และ Formula วัน รักไร่ Formula วัน ใช้สองตัวนี้คู่กันคุณสามารถกดซื้อ F วัน ได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ